ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาพ้อกันนะครับกับคลิปแรกของงวดต่อไป16 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ ก็เอาเลขตารางนะครับมาเฮ็ดให้เบิ่ง เลขตารางนี่ก็ มีบางท่านก็ สนใจบางท่านก็บ่ค่อยสนใจมองข้ามนะครับ งวดว่าหันมันก็เข้าแต่ว่า ก็มองข้ามกันไปนะครับ มันเป็น สูตรง่ายๆ ที่บ่ต้อง มีหลักการอิหยังมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ก่อนก็น่าสิฮู้อยู่แต่พี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ก็คือเอา2ตำแหน่งที่ผมขีดไว้นะครับ หมื่นบวกพันนะครับได้9บวก9 9บวก9เท่ากับ18เราได้เลข8นะครับเพิ่มไปเป็น9 9เพิ่มไปอีก2เท่ากับ1นะครับเราจะได้8 9 1คือตัวเด่นอันแรกนะครับ เด่นที่2ให้บวก5คงที่นะเอาแต่ละตัวบวก5คงที่หรือว่าทำเป็นเลขตัวแทนนะครับ8เท่ากับ3 9เท่ากับ4 1เท่ากับ6นะครับ ซึ่งงวดต่อไปนะ งวดต่อไปเลขมันออก083นะ เป็นเลข3ตัวนะครับออก083มันเข้าที่เลข8กับเลข3แต่เรามี183นะครับ เราได้แค่183นะก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ เข้าที่8กับ3ต่อไปนะครับ หมื่นบวกพันก็คือ4บวก4นะครับ4บวก4เท่ากับ8ได้เลขตัวเก่านะครับ8ก็เพิ่มไปเป็น9 9เพิ่มอีก2เท่ากับ1ใส่เลขตัวแทนเข้าไปนะครับเป็น3เป็น4เป็น6นะครับได้เลขตัวเก่า งวดต่อไป ออก837 893นะครับ837 893 893นะ เข้า3ตัว นะครับ3ตัวตรง ต่อไป นะครับ เอาตำแหน่งเก่าหมื่นบวกพันนะครับ ได้3บวก7 3บวก7เท่ากับ10เราก็ได้0เพิ่มไปก็เป็น1เพิ่มอีก2เท่ากับ3นะครับ0 1 3 0เลขตัวแทนก็คือ5 1ก็คือ6 3ก็คือ8นะครับ เลขตัวแทนนี่ ตัวแทนหมายความว่าให้บวก5คงที่นะ0บวก5ได้5 1บวก5ได้6 3บวก5ได้8นะครับ งวดต่อไป268 051นะครับมันเข้าตรง051มันเข้ามันสิเข้าอยู่2 2 3ตำแหน่งแรกนะสังเกตเบิ่งนะครับ ต่อไปได้8บวก6นะครับ8บวก6 8บวก6เท่ากับ14ได้เลข4 4เพิ่ม1เท่ากับ5 5เพิ่ม2เท่ากับ7ใส่เลขตัวแทน5บวก4เท่ากับ9 5บวก5เท่ากับ0 7บวก5เท่ากับ2นะครับ ได้4 9 5 0 7 2ซึ่งงวดต่อไปออก506 404งวดนี้มันหามนะครับเป็นเลขหาม404เข้าที่04นะครับ เข้าที่04งวดต่อไป ได้0บวก6นะครับ0บวก6เท่ากับ6 0บวก6เท่ากับ6 6เพิ่ม1เป็น7 7เพิ่ม2เท่ากับ9 6 6บวก5เท่ากับ11 7บวก5เท่ากับ12 9บวก5เท่ากับ14นะครับ ออก972661นะครับงวดนี้เบิ้ลหน้านะครับมันก็เลยเข้าแค่2ตัว661นะครับ ต่อไป หมื่นบวกพันนะครับ ได้7บวก2 7บวก2เท่ากับ9 9เพิ่ม1ก็เป็น0 0เพิ่ม2ได้2 9บวก5เท่ากับ14 0บวก5ได้5 2บวก5เท่ากับ7 9 0 2 5 7นะครับ งวดต่อไปออก100994นะครับ100994 งวดนี้กับเบิ้ลนะครับเบิ้ลหน้า เราได้แค่94ได้แค่2ตัวนะครับได้เป็นเลข2ตัวบน100994นะครับ100994วันนี้ได้0บวก0นะครับ0บวก0เท่ากับ0 0เพิ่ม1ได้1 1เพิ่ม2ได้3ได้0 1 3 0บวก5ได้5 5บวก1ได้6 3บวก5ได้8นะครับ0 1 3 5 6 8คือเลขเด่นนะครับ ของ3ตัว ออก201303นะครับ201303เข้าที่เลข0เลข3อันนี้มันบ่แม่นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรเก่าที่ผมเคยเฮ็ดให้เบิ่ง แต่หลายงวดเพียงแต่เฮาจับเลขกันบ่ถูกแล้ว มันก็ลืมไปนะครับลืมเอามาเทียบลืมเอามานั่น ต่อไปนะครับหมื่นบวกพัน0บวก1 0บวก1เท่ากับ1 1เพิ่ม1ก็เป็น2 2เพิ่ม2ได้4ได้1 2 4 1 2 4 1ก็เท่ากับ6 2บวก5เท่ากับ7 4บวก5เท่ากับ9นะครับ1 2 4 1 2 4 6 7 9นะครับ ออก8 0 3 6 2 8บ่มีนะครับ เรามีแค่6 6 2 7นะ นี่ละให้พี่น้องเบิ่งดีๆนะครับเป็น6 2 7นะมันจะลดไปแค่แต้มหนึ่ง แต่ภายใน3ตัวนะครับมันต้องติดให้เห็น ผมเพชร เข้าที่62นะมันเป็น628แต่เราของเราเป็น627ทีนี้ มาเบิ่งงวดต่อไป0บวก3นะครับ0บวก3เท่ากับ3ได้3เพิ่ม1ก็เป็น4เพิ่ม2เป็น6แล้วก็3บวก5เท่ากับ8 4บวก5เท่ากับ9เท่ากับ1นะ3 4 6 8 9 1นะครับ ออก3 8 4 3 9 5 3 9 5 ของเราได้แค่394นะครับ เราได้แค่394เหมือนงวดที่แล้วเหมือนงวดก่อนนะครับ ออก628เขาได้627วันนี้ออก395เขาได้394นะ394ทีนี้ งวดที่ผ่านมานะเอา395นะครับเอางวด395ก็คือ384 384เขาก็เอา8บวก4นะครับ8บวก4 8บวก4เท่ากับ12ได้เลข2เพิ่ม1ก็เป็น3เพิ่ม2ได้กับ5นะครับ2 3 5เลขตัวแทนนะครับ2บวก5เท่ากับ7 3บวก5เท่ากับ8 5บวก5เท่ากับ0มามองขามันไปนะครับออก912307นะครับ912307 3 0 7นะหลังจากที่มันเข้า <coughs> แค่2ตัวแล้วผิดไปแต้มเข้า2ตัวแล้วผิดไปแต้มกลับมาเข้า3ตัวตรงนะครับ แต่ว่าตอนผมจับให้ผมก็จับเป็น730มันออกว่าผมไม่ได้จับ307นะครับ มาเบิ่งแนวทางของงวดนี้นะครับคืองวดที่จะถึง ได้1บวก2นะครับ1บวก2เท่ากับ3 3เพิ่มไปก็เป็น4 4เพิ่ม2เท่ากับ6ใส่เลขตัวแทนเข้าไป3บวก5เท่ากับ8 4บวก5เท่ากับ9 6บวก5เท่ากับ11นะครับ อันนี้คือของงวดต่อไป นะ อย่างน้อยๆนะครับขี้หมูขี้ม้าน่ะ ติดให้เห็นแน่นอนนะครับ2ตัว ถ้าเป็น3ตัวนี้มันจะผิดแค่แต้มเดียวนะถ้าจับได้3ตัวมันผิดแค่แต้มเดียวเห็นไหม ของเรานี่6 2 7แต่เขาออก6 2 8วันต่อมาเราได้3 9 4เขาออก3 9 5นะครับ งวดนี้ออก307ตรงนะงวดนี้มันจะมา ทรงใด นะมันจะมาแบบใด16กพ63ไอ้64นะครับ เบิ่งมันสิมาทรงใด เดี๋ยวผมสิเอามาเขียนใส่นี่ เขียนใส่นี่ไว้กันลืมนะครับ กันลืม นะเพราะว่าย่ามเลข ย่ามจับเลขเดี๋ยวเราจะได้เอาไปเทียบนะครับ มีเลข3เลข4 6 8 9 1อันนี้เป็นแบบตารางนะครับเป็นแบบเด่นแบบตารางขีดเอาเลยล่ะ ปื๊ดปกติก็จะเป็นของ มันจะมีของไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์มาเทียบนะครับว่าตัวใดมันชนกันเราจะจับเอาตัวนั้นนะสมัยก่อนถ้าเกิดว่า ใครติดตามผม มานานก็จะรู้ว่าแต่ก่อนผมก็ทำนะครับเลขตารางนี่ <coughs> แต่ช่วงหลังผมก็บ่ได้เบิ่งปานใดไอ้ของไทยรัฐของเดลินิวส์ก็ได้จักไอ้เข้าหรือบ่เข้านะเดี๋ยวผมสิไปย้อนเบิ่งอยู่ นะครับเอาไว้เทียบ เป็นตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวตารางเลขล่างเลขล่างตารางเลขล่างก็เข้านะครับงวดนี้ก็ได้แต่ว่า ผมบ่ลงให้เบิ่งก็ย้อนว่ามองข้ามนะครับ สูตรนี้ผมก็ลงให้เบิ่งเด้ไอ้ของงวดที่แล้วนี่ก็ได้เลขตารางนี่แต่ว่าไอ้มองข้ามกันนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้อยู่แต่มันก็บ่เด่นบ่ชัดปานใดอันนี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าที่เข้าล่างนะงวดที่ว่าออก6 6 2 8เขาได้6 2 7แต่ว่าข้างล่างเข้า19มั้ง นะครับเข้า19 2 6 8บวกกันมาแล้ว มันได้3 9 4แต่เขาออก3 9 5ข้างล่าง1 5ของเราได้1 4นะ อันนี้ดีที่มันบ่เป็น9นะถ้าเกิดเป็น9 7ก็จะเข้าล่างอีกนะครับประมาณนี้ อันนี้งวดที่แล้วผมก็ลงให้เบิ่งอยู่นะหลักร้อยมันก็เป็น2 3 4 7ที่ผมเคยลงให้ แต่กระจับบ่ถืองวดนี้ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้คลิปต่อไปผมสิลงไอ้เอาตารางเลขล่างมาใส่นี่ให้เบิ่งนะครับตารางเลขล่าง เอาไว้เทียบนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ